ีข้าวได้ข้ายข้าข้าแล้วกายพวงว่ะไม่อยางมาตีอยู่พีเขาทุกพวงเมไม่อะมาองทีมักสุดท้ายเด้อไม่หมดอะ้วหมดแล้วไดบอกเอาไม่ล่นกุดท้าไม่เนี่ยมันเป็นสิ่ง่าูช่วยกันกินกินก